อะไรอะไรอะไรวูฮูอะไรวูฮูอะไร ถึงเวลาตายแล้วเพื่อน <coughs> เอา เอา รถกูรถกูรถกู มา มันไส
ไอ้ห่า วิ่งผิดวิ่งผิด
รถมันหาเรื่องเลี้ยวให้อะครับพี่น้อง ไปไหนแล้ววะ โอ้ไม่ไอ้บิ๊กไม่อยู่นี่เฮ้ยจะอุ๊ย พังแล้วรถกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นด้วยเหรอวะเห็นด้วยเหรอวะโอเคกลางวันแล้ว10 โมงเช้า มันไปไหนวะ โอ๊ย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 ตกตก เออ แน่ตายแล้วดีใจ ได้เลยได้เลยได้เลย
ได้เล ย
กี้แตก
อืมอาหาล่วงอืม
ตกตก โดนเบอร์เกอร์หนีบอีกเอ้า เฮ้ยมันไม่โดนสักเม็ดเลยเว้ยอหย่างวะ ต้อง
ตายน้ำล่วงตาย
อ้าว
<laughs> ไม่โดนสักมิดเลยเลย
ไปแล้วบายบาย ไหนอยู่ไหนวะ
ตาย
เพื่ออะไรวะ
ยังไม่เกินเลย
เอ๋ไม่อยู่นี่ซะด้วย งำงำงำ <coughs> แล้วรถกูจอดมั่วอีกแล้ว ระบบเกมมันทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันไปไหนวะ เอ้ย โอ้โหเกือบเจาะยางกูได้แล้ว เอาละเฮ้ยชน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 
ไอ้ อารมณ์ได้ไงวะ บ้าเอ้ย มันก็ ดูด้วย
เอา รถใครวะ เดี๋ยวมันเสกรถมาได้ไงวะ เสกรถมาข้างล่างกูเลย เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ อยู่ข้างบนนี่เอง เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยบิ๊กกี้มันไส้ เฮ้ยเฮ้ยอย่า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  บายบายแอะ กูไม่ตายก็บุญนักหนาละ โอ้โหมันช่างยุ่งยากจังเลยนะไอการขับรถเนี่ย มันไส้ อ้าวประตูกูหลุด แล้วก็ชนซ้ำ เฮ้ย เอามันไม่ตายวะอย่า ไม่ได้แล้ว
ล้อแตกนะ
เอายางแตกชิบหายเฮ้ย ยางแตก โอ้ยางแตกตั้งสามล้อเชีย โอ้ยรถกูดีบแล้วโอ้โอ้โอ้รถกูจะพังไหมเนี่ย ถ้าพังก็ซ่อมให้ใหม่ถ้า พังก็ซ่อมให้ใหม่กูไม่ขับแล้วไอ้สัตว์ เกือบตาย
เอาลูกกระสุนหมด เอาลูกกระสุนปืนหมดดิ
หมดเร็วจังวะ
ดูนะ
What สงสัยต้องเล่นปืนลูกซองแล้วล่ะ
ดู
เฮ้ย ทำไมเองเล่นได้นานขนาดนี้วะทำไมเราไม่ได้เล่นปืนมาตั้งหลายอันเลยโอ้โหมันไปไหนวะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วต้องอัดด้วย sniper ซะละ เฮ้ยไงนี่แน่
เป็นไงกูยิงไป10 นัดไม่โดน นัดเดียวพุ่งเข้ามากูตาย
เป็นไงล่ะเอารถมาใหม่แม่งกูต้อง เอารถกระบะมาซะละ มันมีระบบใหม่นะในเกมเนี้ยไอ้เหี้ยแม่งอย่างมัน เพลงติดลิขสิทธิ์เพลงติดลิขสิทธิ์ เราอย่าเปิดเพลงนี้ให้ YouTube ได้ยินนะไม่ฉะนั้น YouTube แบนเราแน่ เอาไม่ ยางแตก
ชิบหาย
รถกูยางแตกอีกแล้วถอยไม่ได้ด้วย ถอยไม่ไปอีก เอาเข้าไปเลยรถกู โอ้โห <laughs> เป็นรถซิกแซกนะเอาแตก อีกข้างหนึ่ง นี่นะ
อ้าวชนแค่นี้ก็ตาย
สกิดสกิด
สกิดก็ตาย
สกิดทีวี <laughs> ไม่ใช่แล้ว เอ๊ะไปไหนวะ
อะ ฝนตกกูตายเลย
ฝนตกอีกแล้ว
เจ้าฝนชั่วลูกกระสุนกูหมดแล้วกูจะใช้อะไรฆ่าวะเนี่ย
วันที่ฝนตก ถ้างั้นก็
กูจักรถ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนห้องใหม่แล้วกันนะครับช่วงนี้ตัดครับผมไป มาแล้วครับพี่น้อง เราเกิดคนละที่นี่หว่า ไอ้วิกเกิดอยู่ที่โรงพยาบาล ไม่เห็นกูจริงดิ
อืม
โอเคเอาไอ้บิ๊กชนน้ำแตก ไปสตาร์ทรถ โอ้โหเห็นน้ำพุ่งออกมาแล้วนะ
เห็นรถสั่งกระบวนสุดๆทางแตกเลยไหม
ไอ้หวยครัว
ไอ้หัวครัว
ผีไม่มีหัวผัวไม่มี
ผัวไม่มีหรือ
ห้ามผวน เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าเฮ้ยบิ๊กกี้ ไม่โดน กูนี่แหละโดน นะยิงขนาดนั้นใช่ไหมเฮ้ยบิ๊กกี้มันไส้ ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยเดี๋ยวมึงไม่ได้ยิงกูไม่ใช่เหรอเอาไมกูตายวะ
ฮะยิงอยู่ตั้งนานนะ
มา เอางี้เดี๋ยวเราไปรับพาไปตึกสูงเอาไหม
โอเค
เดี๋ยวหารถแรงๆก่อน
ไม่มันไม่มีปืนให้ซื้อเลยเหรอแบบนี้
ไม่มีมันไม่เกมนี้ไม่มีร้านขายปืนเกมนี้ไม่ใช้ตังค์ เดี๋ยวไปรับแป๊บนึง กำลังไปหา <coughs> ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน มาขึ้นมาขึ้นมา
ไปเลย
เดี๋ยวพาไปตึกที่สูงที่สุดในเกม เหมือน GTA San Andreas <coughs> โทร มึงโทรอะไรวะ
ฮะ
มึงโทรอะไร
หาตำรวจ
911นี่นะเฮ้ยมันโทรไม่ได้นะเนี่ย โอเคถึงแล้ว checkpoint สีน้ำเงินนั่น จะรีบลงตรงไหนจะรีบลงทำไมหรอ เอาล่ะขึ้นตรงนี้แล้ว เราก็จะเอารถกระโดดลงมาจากตึกนี้ มาเข้ามาเข้ามา ชูนิ้วกลางอีก มาเข้ามาเข้ามา ไปหาเล่นนิ้วกลางอย่าสรรหาเล่นนะครับ นะ เสกรถคนละคันมาแล้วเราก็จะกระโดดจากตึกนี้ L
อ้าว
<coughs> จะลองขับดูมันขับได้ไหมวะ เสกไหมเสกไหมนี่มาทางนี้มาทางใกล้ๆเนี่ย จะทำลายทำไมนักหนาเนี่ย อ้าว
Fuck you
ไหนๆเดี๋ยวเราช่วยขยับรถดิแป๊บนึงนะ เฮ้ยเสกใกล้ไปมันเสกไม่ได้หรอก ต้องเสกไกลๆหน่อย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวลองขยับก่อน เฮ้ยตก <laughs> เกือบตกเกือบตก
บอกแล้วเฮ้ยเอารถ ขึ้นไปด้วยกันเถอะ
เออโอเคโอเค
รู้สึกว่า มัน จะเสกรถไม่ได้นะ
โอเคต้องตั้งหลักแล้วก็เบิ้ลยางโชว์ซะหน่อยเบิ้ลยางให้มันแตกเลยอะ
แม่เลย บนแล้วก็ไป
1 2
จ้า
3ไป โอ้ชิต
เอาอะไรกันเลย
ต้องตั้งให้ตรงต้องตั้งให้ตรงไม่ฉะนั้นรถเราอาจจะพังได้ โอเค
เย้
รถกูไม่เป็นไร
โคตรสม่ำเสมอ
ไม่น่ารอดนะกูเนี่ย
ใช่ไม่น่ารอดทั้งคู่
เดี๋ยวทางออกอยู่ไหนวะ แล้วกูก็ดีฟเชีย รถกูนี่ต้องดีฟเล่นใช่ไหมเนี่ยฮะ
อ้าว ดูการปรับมุมดิ
แล้วดูรถไอ้บิ๊กอยู่ข้างบน <laughs> ไม่มันดูไม่ได้มันดูไม่สูงแค่นี้
นั่งชิวๆสไตล์แจ็คกี้
เฮ้ยติดเกมไม่ติดเกมวะเนี่ย นี่จะโทรหาตำรวจใช่ไหม
เออ โทรเรียกรถไม่ได้
โทรหยุดรถไม่ได้
โอเคมาแข่งรถกันเปล่า
มาดิมา ไอ้เหี้ย
ดริฟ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 โอ้โหดริฟ จะรีบลงไปไหนแล้ว
อุ้ยแบตเหลือ2% Motherfucker
ฮะ
แบตเหลือ2%ไปนี่ไป
ไป ดื่มน้ำก่อนงั้นตัดครับผม โอเคมาแล้วเราจะยิงทำไมเรา
ตายคารถกูละ
เฮ้ย ของกูไม่มีประชาชน ของกูไม่มี NPC มาเสกรถมาเสกรถมาแข่งกัน
อืมเสีย
เสกรถมาแข่งกัน นี่จุดนี่อยู่ตรงทางม้าลายเนี่ย
อ้าว
แล้วประตูรถกูนี่มันเดี๋ยวไปปิดประตูรถก่อน จะนั่งหงอยเหงาอะไรไหมมาเสกรถมาแข่งกัน
อ้าวตาย
ตายเหรอ อุ้ยตายแล้วหรอ มีคนเล่นแบบนี้ประจำเลย ที่ผู้หญิงบางคนเขาบอกว่าอุ้ยตายแล้วหรอ ผู้หญิงบางคนมา เสกมาเสกมา อยู่นี่พอดีเลย
เราไม่รู้ทางนะขับไปมั่ว
อ้า วซูเปอร์ปะทะคิงมาเบิ้ลรถก่อนเลย เบิ้ลยางโชว์มาจอดให้ตรงๆทางม้าลายหน่อยและเส้นชัยก็จะอยู่ตรงนี้แหละ
ๆนี่ไงนี่
โอเคไป
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
โอเคตรงนี้พอไปเบิ้ลยาง
อ้าวไปหมดละ ไปหนึ่งไปหนึ่ง
นิ้วเราไม่ต้องใกล้ก็ได้เออช่างมันเถอะไม่ต้องเบิ้ลเยอะมา
ป้องตาย
เอาได้ปะมา3 2 1ไป ไป ไปทำไมรถมันแรงจังอ่ะเฮ้ยขี้โกง
อืม
ไอ้บิ๊กขี้โกง อ้าวละโว้ย
เอเบอร์เฮล
โอ้ยนำไปเลยได้เออเดี๋ยวทางนี้ขับรอบๆนี้ ขับรอบๆเมือง เอาไหมเอาไหมเอาไหม
โอ้ โหด้านหลังฝากระโปรง
เปิดหมดเลย
ใช่
ไปต่อไป
ไปแล้ว
ไหนไปไหนละ โอ้ยบีบแต่จังเลยขยันบีบเงี้ยวะโอ้โหนี่เอา
เนี่ย จะกลายเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์ไปแล้วล่าสุด
ตายแล้วอุทาหรณ์กำลังเกิดขึ้นครับพี่น้อง รถกำลังจะพังมาขับรอบๆเมืองเลย เอานำแล้วเว้ยนำแล้วเว้ย
เอาอ่ะ
มา
อันนี้แพ้ว่ะ รู้ละรถแม่งไม่น่าไหว
เอ อเดี๋ยวไอ้รถไอ้
จะตายเหรอ
เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตกน้ำอะไรหรอกรถกูจะคว่ำ
ใช่ก็เหมือนกัน
ไม่ เอ็งแซงเราไม่ได้หรือไงไอเอ็งแซงเราไม่ได้หรอก นั่นไงไปชนเสาเขามั่วอีกจ่ายตังค์ให้เขาด้วยนะ
<laughs>
เฮ้ย เส้นใจอยู่ข้างหน้า ไอ้บิ๊กชนะละ แม่งเอาคิงมาเล่น เอาแล้ว
รถจะพัง
ชนะโว้ย ชนะโว้ย เดี๋ยวไปกอดอกอีกมา
รถมันจะพังไงเหี้ยพอขับไปอะรถมันระเบิดขาแล้วก็ตาย
มันไม่ระเบิดหรอกรถคินนี่มันมีวันระเบิดนี่แน่
เอา นี่แน่เลย
เกมนี้ไม่มีวันระเบิดหรอก เพราะว่าเขาไม่ได้ทำฉากระเบิดเอาไว้ ไปพักเครื่อง ไอ้รถกู เอาอย่างมันนี่
อ่ากูยิงมันไม่ตาย
ฝนตกเลย นี่ต้องกางร่มซะละ
ยิงมันไม่ตาย ไหนกลางร่มตรงไหน
เดี๋ยวรอเดี๋ยวยืนตากฝนไปนานๆก่อนแล้วกางร่มเอง ยืนไปก่อนยืนไปก่อนยืนตากฝนไปก่อน รอไปนานๆเดี๋ยวก็กางร่มให้ ยังไงหนาวเลยกู <laughs> เรามาเล่นท่ากันดีกว่านะครับอย่างเช่นชูนิ้วกลาง โอ้โหเล่นภาพมา1 นาที เอ้ย16 นาที1 นาทีกันเลยทีเดียว อ้ายลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์
เนี่ยกูหยุดแล้วนะ
เดี๋ยวรอไปก่อนรอไปก่อนโอเค โอ้ยยกมือขึ้น นี่แล้วก็ต้องนอนลงด้วยแบบไหนวะ
ยกมือขึ้นแล้วก็นอนลง
เอาไม่ใช่นี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวลองทำงี้ดิ แป๊บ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  เอายกมือแล้วก็ เอาไม่ใช่นี่หว่า
ยกมือแล้วก็
นี่ไง อ้ายลิขสิทธิ์ เพลง ยกมือขึ้นแล้วก็ทำท่านอนลง
ยกมือขึ้น แล้วก็ ท่านอนลงไหนวะ
นี่แหละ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  เอ้าทำไมไม่เป็นวะ เนี่ยจะกดให้ดิ เอายกมือขึ้นแล้วแล้วก็ ยังไงวะยกมือขึ้นแล้วนอนลง เอ้าไม่ได้วะ
ยังไม่ได้ยกมือ
ก็ยกมือนะ อ่ะแบบนี้ยกมือขึ้นแล้วก็นอนลง นี่ไงได้ละ
เออ
เอาละ ยกมือขึ้น นี่คือการปี้ไอ้นี่คือการปั้มไอ้นี่คือการปล้นไอ้ถูกละ
ต้น ถูกแล้ว
มา นี่คือการปล้นจับก้นถอนเก่ง <laughs> เยี่ยเล่นท่าเยี่ยงกูอะ เรามา ทำอะไรที่มันแผลงๆก่อนดีกว่านะอย่างเช่น กระโดดลงมาจากตึกสูง
ผมโดนคุมครับ
นะนั่งรถกระบะเลยอะ ขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวจะพาไปตึกสูงอีก นี่กอดอกเพื่อนหนะกอดอกความหนาวกำลังมาใช่ไหม
อืม
ไปดีเจมัดเมลโล่ <coughs> โหอัดคลิปซะนานเชียวอัพโหลดคลิปนี่นานแน่กู ถ้าท่านผู้ชมได้ยินเสียงกระตุกเนี่ยก็ไม่ต้องขออภัยนะไม่ต้องอะไร
เฮ้ยอะไรครับ
<laughs> พูดผิดถ้าท่านผู้ชมได้ยินเสียงสะดุดในคลิปนี้ก็ขออภัยเป็นอย่างสูงนะพอดีว่าโปรแกรมอัดคลิปของผมเนี่ยกำลัง error นะครับนะก็ผมก็ต้องแก้แก้แล้วก็แก้ แก้เอาแก้เอาจนกูต้องลบโปรแกรมนี้ทิ้งแล้ว
ใช เออเออเออ
<coughs> โอเคเรามาถึงแล้วตึกอันที่สอง ตึกที่สูงที่สุดในเกม จะรีบลงไปไหนหรอ
<laughs> คำนี้มีบ่อย
โอเคนี่สุดท้ายละ
ฝนหยุดตกละ
ฝนหยุดมา นี่คือ ท้ายคลิปแล้ว <coughs> เข้ามาเข้ามา เดี๋ยวเรามาลองกระโดดตึกนี้กัน
เราจะไป กระโดดตึกนี้นะ
ขึ้นมาทางนี้ขึ้นมาทางนี้ <coughs> พอมาหนึ่งสอง เดี๋ยวหนึ่งสองสาม โดด ก็ประมาณนี้สำหรับ Los Angeles Crime ถ้าอยากให้ผมเล่นอีกก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับนะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน โอ้โหเล่นภาพมา19นาที <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วครับแล้ว บ๊ายบายครับแล้วเจอกันครับ